ค่ะพ่อ อันนี้จะเป็นชุดสรุปบ่พ่อของจังได
แม่นแม่นสรุปแล้ว
ค่ะ สรุปแล้วอีพ่อว่า
สุดท้ายแล้วบาดนี้มีแต่
โค้งสุดท้าย
ซื้อก็ซื้อไปเลย
อ๋อซื้อกับซื้อไปเลยแมันบ่พ่อ
เออซื้อไปเลยซื้อไปโลดคันมัก
ตัวเลขมีหลายตัวหลายชุดนี่
มักตัวใด
มันเป็นจังไดมันแยกบ่ฮึมันจังไดพ่อ
มันมันแยกออกคืออันแล้วหนึ่งลางลางบนไปเลยนะ
อ๋อ บนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างไปเลยแม่นบ่ค่ะ
ลางก็เป็นลาง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ลางบ่มีบน
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
อันนั้นให้เพิ่นแล้วให้เพิ่นไปแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เฮ็ดอันนั้นบ่
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ
บนบน
เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเดินทางมาที่บ้านของพ่อชัยนะคะ
ลางมันมีสี่หู
ครับ อันนี้ข้างบนผมก่อนพอ
ในข้างบน
จับคู่ไม่ได้ก่อนเลขเด่น
อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆค่ะ
อืมบน ว่ามีสามตัวเด้บน มีศูนย์มีหกมีเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
เออมี มีศูนย์มีหกมีเจ็ด
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าว่าดีว่าดี
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เออผมตาย
ครับ
โค้งสุดท้ายนะคะของพ่อ
มีเจ็ด
ศูนย์
ชัยค่ะ
หกเจ็ดนะครับ
หกเจ็ด
เลขเด่นนะครับ ซ้ายวิ่งซ้ายรูดนะครับ
แต่ว่า เล่นหกตัวเดียว
วงกลมเลขหกครับ
วงกลมหกเลย
อันเป็นแนวทางบนนะครับ
แค่ตั้งบน
ครับ
เอามือนี่ให้ลางลำน้ำมันมีอยู่สี่คู่
ครับ
จักมันที่เขาว่าเขาก็ว่ามันแม่นอยู่ดอกวะ
อืมตามสถิตินี่แม่นเนาะพ่อเนาะ
จับได้ไหม แม่นบัดมาเอาเจ้าที่กิ่งมันนั่น
เขาเขาหรือบอก็ต้องรอรุ่นจังสีเนาะค่ะเนาะ
เอาล่อรุ่น ล่อรุ่นล่อรุ่น
อ่าเฮ็ดแนวทางให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เลขสามตัว
จักชุดพอ
เลขสามตัวมื้อนั้นให้ไปจักชุดหนึ่งไปจักไปจักสามชุดสามชุด
สามชุดบ่ครับ
สามชุด
อ่ะตัวอย่างข้างในพอ
ไอ้เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งนะครับ
เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามหนึ่ง
มันเป็นแนวทางบท
สี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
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 หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก สองตัวมีอยู่ครับ
สองตัวเอาอันนั้นมันผันบ่ตรงกันนะ
ครับ
เลขสามตัวมันได้จั่งซี้คันมันก็ตัดหางเอา
อ๋อ
อันนั้นตัด
อาจเป็นสามหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หกไปเลยวะ
ไปจั่งซี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันเป็นเป็นอันนี้มันมามันต่างหากเดะ
ครับ ครับ
มันหกคู่ จับจับคู่ชุดบนหกคู่
ชุดบนเนี่ยบอกครับ อ่ะ คู่แรกก็มาเลยครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เออสามเจ็ดแล้วก็เก้าหก
เก้าหก
ไม่มีจักคู่เลยนะ
สี่ครับ
สี่เอาเอาศูนย์หกเอาแปดหก
แปดหก
สี่หกสี่คู่ ที่จริงมันหกคู่เนาะ
อันนี้ในห้านะครับ
สามเจ็ดเอาหรอกสามเจ็ด
สามเจ็ดอะไรครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดสามเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก แปดหก เหลือชุดหนึ่งครับ
มัน มันมีหกเนาะเหลือชุดหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อศูนย์ห้า อืม ตรงกับเด็กเด่น เด็กเด่นมีศูนย์ มีหก มีเจ็ดนะครับ
เออ
นะ
ว่ามันสิเดินนั่น
หกชุดนะพอเนาะ
หกชุด
ครับวันนี้ก็ไปต่อแนวทางหลัง เอ้าพ่อสามตัวเนี่ยพ่อมากตัวใดอันแนวทางบนนี่ครับ ที่พ่อวงกลมให้
สามแต่ตัวดีมันก็คือหนึ่งศูนย์หกนะ
หนึ่งศูนย์หกนะครับ เพื่อ FC บรรทุนหน่อยนะครับให้เอาตัวนี้ด้วยครับด้วย
เอาเอาเอาตัวเดียวไปเลยอันตัวนี้
ครับ อ่ะสองตัวกับตัดศูนย์หกไปนะครับ
เอาตัวเดียวไปเลย มันก็ได้มาก็ใส่ศูนย์หกตัวพุ่นมันมาล่ะ
ครับมันติดตรงพอดีนะครับเนาะ
ตรงนี้
เตยลอง
เลขล่าง
ครับอ่ะแนวทางล่างนะครับ
ว่าสิให้แต่อันล่างอย่างเดียวมัน
ครับ
เอาบนเข้าไปเลย
ครับ
ล่างศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สามศูนย์สี่จักชุดก็พอ
สี่เลขตัวนี้บ่บ่ให้ดอกมันบ่เป็นตาออกโพด
ตัวใดพ่อ
นี่แหละ แต่ว่าให้ไว้มื้อนั้นเนาะ
หายไปแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออเมื่อเมื่อไปแล้วเนาะมันมันมีติดแหม
อ่ะ
อ้า
ถือว่าคงเป็นคงสุดท้ายนะครับเข้ามาสรุป
เอก็ สิบสามสิบสี่
หนึ่งสามหนึ่งสี่
แม่นหนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่ง
อันนี้เป็นแนวทางล่างนะครับ
หนึ่งสามหนึ่งสี่
ในทางล่าง
ล่างอย่างเดียวนะครับ
บนเป็นบน
เด็กเด่นเนี่ยพ่อ
ล่างเป็นล่างนะคะ
อืม
เด่นศูนย์บ่
ศูนย์กับหนึ่งตัวนี้
ครับ
ล่างเด้
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับ
ล่าง
สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่างอย่างเดียวนี่
ศูนย์กับหนึ่งนะครับ
บ่มีบนแปรเลย
อ่ะ
ศูนย์สามไอ้ศูนย์สามแล้วสิบสี่เลขวง
ให้วงกลมศูนย์สามกับหนึ่งสี่นะครับ
อ่าแล้วหนึ่งหนึ่งสี่มีมีเท่านั้นเลขล่าง
ครับหน่อยๆแคนๆ อ่ะสำหรับแนวทางบนนะครับ
ว่าว่าได้ มันยิงตัวเดียวนี่แหละมันมันเอาไปสองตัวเลย
ครับ
มันมันนั่นโพด
ค่ะ
ภาษีจำกัดพร้อมครับ
นะครับตัวนี้บ่เอาดอกแต่ว่าลงไปแล้วเหรอวะมื้อน่ะ
ได้ลงไปแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าคันไผได้เบิ่งคลิปแรกก็ว่าสิมีอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้ได้ตัด ตัดออกไว้คันไผอยากกันไว้ก็ได้
ตัดออก ก็กันก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขตัวนี้ไปครับนะมันมีอยู่
ถือถือว่าคุณพ่อสรุปให้โค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ
แม่นๆเอาส่ำนี้ล่ะ
ปกติมันจะเป็นเลขออกยากเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันเป็นเลขออกยากแต่ว่าเลยบ่อยากจับให้นะแต่มัน
เลขออกยาก เพราะ
อืม
มีเดะ
แต่ว่าร้อยวันพันปีมันจั่งสิมาเนาะ
เฮ็ดตัวใดมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดออกมาหาใดก็มีแต่นี่แหละ
ครับ
มันมัน มันคาใจญ้อนว่ามันบ่เคยออก
ครับ
ค่ะ
เอาสำหรับแนวทางสามตัวคุณพ่อชัยให้สามชุดเจ็ดสามหนึ่งสี่สามเจ็ดและ
ตัวนี้ก็ได้อยู่นี่ มันว่า หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกนะครับ ตัววงกลมนะครับ ตัวเน้นนะครับหนึ่งศูนย์หกนะครับ
คันเก่งทั้งจับใส่เก่งจับใส่สามตัวนี่ก็ได้
จับใส่ศูนย์หกเจ็ด
จับใส่ศูนย์หก
อ๋อ
นี่บ่
ศูนย์หกเนี่ย
ตัวเด่นนี่บ่ครับ
ตัวเด่นนี่
เอาผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่ศูนย์ใส่หกใส่เจ็ดได้นะครับ
ตัวเด็ดตัวดีจับใส่เลย แม่นแม่น
ผู้ใดมัก
ใส่
อาจจะมักหากะศูนย์หาพี่น้องพรเนาะ
ใส่ใส่ศูนย์มัก ศูนย์ก็ได้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับผู้ใดมักแปดกับศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ แต่คุณพอใช้เป็นจับให้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับสามเจ็ดเก้าหกและแปดหกนะครับสำหรับแนวทางสองตัว แนวทางบนนะครับเดือสองตัวนะครับ
ข้างบน หลายแน่เลือกเอา
ครับ
พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งว่ามันเป็นคือของเจ้าของบ่คันลางเทื่อคือของเจ้าของบ่ถูกก็มีเดะ ของเจ้าของบ่ถูกมันก็มีคันว่าคือลางเทื่อหวา
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับเดลทาเลขของพอใช่เนี่ยแตกจะแตกสามตัวเลยนะครับ แต่เขาสามตัวตรง
มันจะมันอยากเอาอยู่เดะ
หลายงวดนะพอเนาะเขาสามตัวตรง
มันมันมันหลายงวดมาแล้วแต่ว่ามันเฮ็ดได้หนึ่งมันเลขอันคันมันเข้าตัวเดียวแหม
ครับ ครับ
ค่ะ
เข้าตัวเดียวฮ้นมันได้อิหยังล่ะ
ให้พ่อโชว์ให้พ่อให้ FC เบิ่งนำ
เดี๋ยวให้พอเป็นพิจารณาก่อนบ่มีเพิ่มเติมนะพอเนาะ
บ่บ่
อืมก็เอาแค่นี้เนาะ
เอาส่ำนั้นน่ะเอาส่ำนั้นน่ะ
ครับ
อืม
มันก็หลายแหน่ล่ะ
ครับ
ย้านว่าโอ๊ยหลายปานนี้ไผสิซื้อจั่งใดแหล้วเพิ่นสิว่าไปอีก
ถ้าแม่นเป็นเลขสูตรมันก็สิหลายจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ
อามันสูตรเดะ
บ่แม่นเลขฝันเนาะ
คันเลขฝันมันก็ตัวเดียวสองตัวนี่ลางเทื่อตีไปเนาะ
ครับ
พ่อ
ครับ
ตีตี
ฝันพ่อฝันบ่บัดนี้
แม่นอยู่
ฝัน
หึ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันว่าไปไปเห็นเรือนแหมเห็นเรือนเขาเจ้าปลูกปลูกกันปลูกเรียงๆกันนะ
อืม
อืม
สอง
เพื่อนแฝดจังซี่บ่ครับ
สองหลังเรือนแฝด
ครับ
สองหลัง
ค่ะ
เรือนเรือนน่ะแต่ว่าหลังต่ำหลังหนึ่งสูงแต่ว่าเป็นแฝดอยู่เราเหลียวเบิ่งจั่งซี้บัดแต่ว่าบ่ทันแอ้ม
อืม ค่ะ
มุงไว้ซื่อ
อันนี้คือฝัน
ฝัน
ไม่บ่เป็น
ฝันเห็นเรือนแฝด
แล้วก็ เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกฝันว่าไปขี่เรือ ไปขี่เรือแล้วเขาซุกออกหั้นแหม ไปขึ้นขี่แล้วเขามันซุกออกว่าซั้นฮ้วยไม้พายบ่มีกูสิเอาหยังน้อพายว่าซั้นว่าคิดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเอามือบัดนี้เอามือกวักเข้าฝั่งว่าซั้น
ความฝันนะครับเนาะ
อ๋อ เอามือวิดเอาบ่
เอามือกวักกวักกวักสิมันน่ะ
อ๋อ
ก็
เข้าฝั่ง
เอา
ฮอดฟังอยู่แม่นบ่เอ้าแสดงว่าจะมีโชคกับพ่อ
ฮอดฝั่งอยู่ เลขเลขที่เข้าเดะ
หมายความว่าเอาเอาเอามือพายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขนี่มันสิติดอยู่ซุมซุมห้าซุมหกหั้นล่ะ
ครับอ่ะพอใส่เพิ่นก็ฝันมั่นใจ
เลขคันฝันเห็น เห็นเรือเห็นเรือนนี่เป็นแน่นอน
ค่ะ
เป็นห้าเป็นหกโลดอันความฝันหวา
ครับ
เป็นความฝันพ่อชัยนะคะ
แต่ว่าเลขมันตรงอยู่หั้นมันก็มี มันมีหกอยู่เนาะ
นี่ครับ มีมีเก้าหกแปดหกครับ
อ่ามันมี แต่ว่าคิดว่าตัวนี้ล่ะนี่
ศูนย์หก
ตัววงนี่
ครับหนึ่งศูนย์หกนะครับ
คิดว่าตัว นี่ล่ะคิดว่าตัวนี้ล่ะ
อืมครับ
เลข
ตัวนี้บ่พ่อ
คิดว่ามันตัวนี้ล่ะเดี๋ยวนี้มัน
อืม
อ่ะผู้ใดทุนหน่อยกะ
เจ้าของก็คันเขาซุกเรือออกก็อยากซีนศูนย์จักหน่อยแหมก็สิว่าหยังมันสิเป็น
ครับ
ค่ะ
ศูนย์บ่ ว่าซั้นคิดอยู่
ตรงเด็กเด่นพอดีพอ
มันตรงเลขเด่นพอดีนะแต่ว่าสามคันสามตัวเราได้อยากมานำกันเดะ
เด่นศูนย์มีหก ครับ
ค่ะ
คันมันเป็นสามตัวมันเคยแตกสามบ่อั่นสามตัวลักษณะนี้นะ
มันเคยแตกนะพอเนาะ ครับ
มันหั้นตัวหนึ่งบ่เข้าแต่ว่าสองตัวมันเข้าสองตัวจั่งซี้นะมันสิบั้นไปตัวจั่งซั้นน่ะ
อ๋อ อืมครับครับ
ค่ะ มันเคยแตกสามตัวเนาะพ่อ
มันก็ มันเฮ็ดได้จั่งซั้นเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดมันได้มาก็
ค่ะ
ได้เฮ็ดมาจั่งซั้นมันก็ต้องได้เอาออกไปจั่งซั้น
ความฝันพ่อชัยว่าสิมีศูนย์พ่อวงกลมไหสามตัวนี่จะเป็นหนึ่งศูนย์หกพี่น้องนี่จะเป็นเลขบนนะคะสองตัวบนนี่สิเน้นไปที่ศูนย์หกเนาะพ่อเนาะ
อืม บน ล่างก็โอกาสหลายเดะ
ครับ
ล่างโอกาสหลายขนาด
อืม ศูนย์
นี่บอกครับ
สี่สี่สี่คู่นั่น
สามกับหนึ่งสี่จะเป็น
ศูนย์สาม
แล้วบ่ได้กลับพร้อม
ตัวเน้น
หนึ่งสี่
มันมีมันมีสองตัวนี่ล่ะที่เล่นอยู่ตัวนี้มันมันอาจตัวนี้มันอาจจะมาขึ้นบนก็ได้ตัวตัวหนึ่งสามแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสามที่มาขึ้นเขาตัวนี้ก็บ่จักเรามันหั้นไปโทมกันแหมเฮ็ดออกมา
อืม
แสดงว่าให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมครับพอให้กันไว้เลยเนี่ย
ตัวตัว ตัวนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสามนี่ครับ
แสดงว่าหมดเท่านี้เนาะ
หมดหมดเท่านั้นล่ะ
อ่ะให้พ่อโชว์ให้ FC เบิ่ง
หมดเท่านั้นหมดเท่านั้น เยอะแยะจักหน่อยเลือกเลือกซื้อเอา
ครับ มักตัวนี้ก็คอยจัดนะพอเนาะ
อืมเอา
อ่ะเป็นตัวเลข
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
แนวทางของพ่อชัยหรือว่าอาจารย์ชัยนะครับ แถวบ้านเนี่ยเรียกอาจารย์นะครับแต่เพิ่นให้แม่นนะครับ
อืมเขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
วันนี้ให้เป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์ดัง
พากันอาจารย์อยู่ บ่เป็นอาจารย์
ครับ
เด้อ
จมบ่แม่นอาจมดอกอาจารย์อยู่
อาจมให้อาจารย์มาติ
แต่ว่าเขาเอิ้นเฒ่าพ่อนั่นนั่นล่ะอาจมว่าซั่นเขาเอิ้นเด็กน้อยเขาเอิ้นอาจมว่าซั่นเขาตู้โหแหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตามนี้เด้อพี่น้องนะคะ
เบิ่งเบิ่งไว้ตามนี้ล่ะ
ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้ชอบตัวใดก็จัดขัดกระพานเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
อืม
ถือว่าพอใช่เป็นไฮโคงสุดท้ายนะครับเนี่ยให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเลยแนวทางสามตัวจะมีสามชุดนะครับแต่
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่ 25 แล้วมื้อนี้เนาะ
ครับ แต่ที่ผ่านมานะครับ เลขของพ่อชัยนะครับสามตัวเคยแตกสามตัวมาหลายงวดติดนะครับ
มันมันมันเข้าดีเดะสามตัว
จะมี ครับ
งวดนี้แต่ว่ามันมัน
เจ็ดสามหนึ่งสี่สามเจ็ด
ว่างวดนี้มันสิไปจั่งใดเราก็บ่รู้จักเนาะ
ครับ แต่ว่าคุณพ่อวงกลมให้คือหนึ่งศูนย์หกนะครับอ่ะ
คันเฮาบ่มานี่มันจะหลอยเข้าเพราะฉะนั้นเฮาต้อง
มันมันจะเป็นมันจะลักษณะ
ครับ
มา แม่นอยู่บ่พ่อ
มันจะเป็น เป็นลักษณะนั้นล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือห้ามพลาดทุกงวดนะคะ
เพราะมันตรงตรงคักคัก อือ ว่าสิเอาคักคักบาด
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อคักก็มีลางเทื่อ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ
อา
อ่ะขอบคุณคุณพ่อพ่อชัยนะครับ หรือว่าอาจารย์ชัยนะครับ ที่ชาวบ้านเพิ่นเรียกอาจารย์ชัยนะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยครับเรือผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ
ก็เขียนไว้อยู่ว่ามันแม่นอยู่นั่นแต่ว่ามันจัก มันจักสิเดินบ่เดิน
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC
เออ
ติดตามนะครับเป็นแนวทาง
สุกๆมันๆสุกูสุกคนนะคะเยี่ยมนะคะ
ตัวเลขโชคลาภของ
เป็นเพียง
คัน
ชัย
แนวทางก็ขอให้ใช้สติ
แนวทางแนวทาง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ก็คือพ่อก็บอกแล้วนะคะบ่รู้ตัวออก แต่ว่าคันว่าให้เฮ็ดให้เบิ่งนี่เฮ็ดได้อยู่
ก็เฮ็ดได้ มันก็
ค่ะ แล้วก็ถามว่าชอบตัวใดก็ตอบได้อยู่เนาะพ่อเนาะส่วนว่า
นั่นเนาะ
FC สิมักสิชอบตัวใดก็ให้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะ ในดุลพินิจของท่านนะคะ ของแต่ละคนนะคะเนาะพ่อเนาะ
อือแม่น
เอาตามนี้นะคะอ่าขอบคุณคุณพ่อ
นี่
อืมสี่
หลาย ๆค่ะสวัสดีค่ะ
หมานบ่ล่ะ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
เขาฝันเกี่ยวกับรถคันขาวผม.